เรามาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มาในส่วนของเรื่องของเกี่ยวกับ Network Security บ้างนะครับ ว่าในวันนี้เราเราทำไมถึงจะต้องมามองหา Solution นี้กันเนาะหรือแล้วทำไม Zero Trust Network หรือ ZTNA ที่เราพูดกันเนี่ยมันมันเริ่มเอ่อคุยกันมากขึ้นชัดเจนกันมากขึ้นนะครับก็เพราะว่าเอ่อส่วนหนึ่งเลยแหละก็น่าจะเกิดจากการที่เรา work from home กันมากขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราก็มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเนาะว่าเอ่อมันมีประโยชน์ยังไงนะครับมันมีข้อดียังไงแล้วมันเปลี่ยนแปลง เอ่อวิธีการทำงานของเราไปมากน้อยแค่ไหนนะครับโอเค นะครับในส่วนของตัว Product อันนี้ก็จะเรียกว่าตัว Sophos ZTNA หรือ ZTNA ตรงตรงตามชื่อเลยนะครับเรามาดูเนื้อหากันหน่อยละกันเนาะก็จริงๆตัว ZTNA เนี่ยมันมันถือว่าใหม่นะครับในเรื่องของชื่อแต่จริงๆมันคือการอัปเกรดนะครับตัว วี พี เอ็น ที่เราใช้กันมาเนิ่นนานแล้วนะครับเปรียบเสมือนกับสมัยที่อย่างในภาพที่เรายกกันมาให้ดูเนาะสมัยที่เราใช้ BlackBerry กันอย่างแพร่หลายเนาะเราใช้มือถือเครื่องนึงในการส่ง เอส เอ็ม เอส ส่ง Message อยู่ๆ BlackBerry ก็โผล่เข้ามาแล้วก็มี BlackBerry Message ที่เอ่อเราส่งกันแบบไวขึ้นพิมพ์กันง่ายขึ้นแล้วก็เอ่อ มีค่าใช้จ่ายที่ถูกลงมากกว่าการใช้ เอส เอ็ม เอส ส่งหากันเนาะนะครับแต่ ทันใดนั้นผ่านมาสักช่วงหนึ่ง Apple เปิดตัวสมาร์ทโฟนนะครับที่เป็นของ iPhone นี่นะ iPhone รุ่นอะไรผมจำไม่ได้สามมั้งครับนะครับขึ้นมาการเปลี่ยนแปลงจาก BlackBerry มาเป็น iPhone นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เอ่ออย่างมหาศาลเลยนะครับจากแค่เราใช้อ่านเมลได้ส่ง message ได้กลายเป็นเราสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างมากกว่านั้นเนาะเอ่อจะเล่นเกมก็ได้ทำอะไรก็ได้ที่มันเยอะกว่าแล้วมันดูดีกว่านะครับนั่นคือยุคสมัยที่มันเปลี่ยนแปลงไปเราก็เลยเอามาเปรียบเทียบกันแหละว่าเนี่ยจาก วี พี เอ็น เดิมเนี่ยเราก็ใช้ในเงื่อนไขเดียวกันแหละเราเราใช้เพื่อเชื่อมต่อ network นะครับแต่พอมาเป็น ZTNA เนี่ยมันทำให้การเชื่อมต่อ network ปกติทั่วไปเนี่ยมันทำได้ดีขึ้นนะครับในแง่ของเรื่องของความปลอดภัยนั่นเอง นะครับ เรามาดูภาพที่เกี่ยวข้องกันมาดีกว่าเนอะเมื่อกี้โทรศัพท์อาจจะดูอ้อมไปนิดนึงนะครับ Classic Perimeter หรือจริงๆอาจจะแปลเป็นไทยง่ายๆเหมือนที่เราเวลาปกติเราเราวาด diagram network กันเนอะเราก็จะวาดกันแบบนี้แหละนะครับมีก้อนขาวๆปุยเมฆอยู่หนึ่งก้อนแล้วก็ลากอินเทอร์เน็ตเข้ามาหา firewall เราหลังจาก firewall เราก็เป็นสวิตช์เป็นเซิร์ฟเวอร์เป็นเครื่อง Client Desktop ต่างๆนะครับซึ่งเอ่อ ไดอะแกรมนี้แสดงให้เห็นถึงอะไรแสดงให้เห็นถึงว่าถ้าอะไรที่อยู่หลัง firewall เราเนี่ยเราเรามักจะ trust หรือเรามักจะ allow all เนอะไม่ไม่ไม่ทำอะไรกับมันแล้วก็คือใครอยู่หลัง firewall ก็ถือว่าปลอดภัยหมดนะครับนั่นก็ จะบอกว่า ถูกก็ไม่ถูกซะทีเดียวผิดก็คงไม่ผิดหรอกนะครับที่เราจะทำแบบนั้นเพราะว่าก็อยู่หลัง firewall แล้วอยู่ในองค์กรแล้วแล้วใครล่ะจะเข้ามาเสียบข้างหลัง firewall เราได้ก็ถูกนะครับซึ่งสมัยก่อนที่เรายังไม่มีการเชื่อมต่อจาก จากบ้าน work from home จาก remote worker ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าปลอดภัยในระดับหนึ่งเลยนะครับว่าถ้าคุณจะเข้ามาทะลุ firewall ได้คุณก็ต้อง อ่ะ วี พี เอ็น เข้ามาแหละต่างๆนะครับ แต่พอยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปนะครับโดยเฉพาะสัก สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตั้งแต่มีเรื่องของ โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับเข้ามาเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับจากเดิมที่นั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศก็กลายเป็นว่าต้องไปนั่งทำงานที่บ้านนะครับเอ่อ ซึ่งซึ่งกลายเป็นว่า ทุกอย่างจะต้องเชื่อมต่อผ่านอินเทอร์เน็ตมาก่อนเสมอ นะครับแล้วนอกเหนือจากแค่ remote worker หรือทำงานที่บ้านยังไม่เพียงพอในในช่วงไล่ไล่เลี่ยกันเนี่ยเราก็มีการเอ่อเริ่ม นะครับปรับระบบเปลี่ยนระบบเราจาก on premise ขึ้นไปบน cloud เริ่มมีการใช้ cloud workload มากขึ้น เริ่มมีการใช้ cloud service มากขึ้นนะครับทำให้เอ่ออะไรที่อยู่หลังบ้านเราเนี่ยอยู่หลัง firewall เราเนี่ยมันมันน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่เชิงว่าจะไม่มีเลยซะทีเดียวครับแล้วเราจะทำยังไงให้ไอ้ที่อยู่ข้างนอกเราเนี่ยก็ปลอดภัยอยู่ข้างในของเราก็ปลอดภัย ไม่ใช่ว่าใครที่อยู่ข้างนอกก็เข้ามาแล้วก็พอเข้ามาได้ปุ๊บก็ trust ทุกอย่างจะวิ่งเล่นที่ไหนก็สามารถทำได้นะครับเอ่อซึ่งถ้าเรายังคงอยู่กับ วี พี เอ็น เดิมๆนะครับ มันคง ไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้นะครับ คือ วี พี เอ็น เข้ามาปุ๊บก็ทะลุแล้วนะครับ trust ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ นั่นก็เลยเป็นสิ่งที่เราจะพามาให้ดูในเรื่องของหัวข้อตรงนี้แหละนะครับว่า อันแรกก่อนเลยก็คือเรื่องของ working from home หรือ work from home นะครับ จริงๆคำว่า work from home เนี่ยมันก็ดูดีนะครับในแง่ของการที่เอาก็ทำงานที่บ้านเนาะดูสบายๆแต่จริงๆแล้วมันมันใช่ work from home หรือเปล่า หรือเรากำลังอาศัยอยู่ในงานนะครับ living at work คือเหมือนกับว่าเราเราทำงานหนักขึ้น ผมว่าทุกท่านน่าจะรู้สึกกันเนาะกลายเป็นว่าเออทำงานจากที่บ้านเหมือนจะสบายๆตื่นเช้ามาไม่ต้องเดินทางไม่ต้องรถติด ไม่ต้องไป clock card เอ่อแตะบัตรปั๊มนิ้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แต่กลายเป็นว่าเราต้องทำงานหนักขึ้น ประชุมเยอะขึ้น คุยงานเยอะขึ้นทำงานก่อนแล้วก็หลังล่วงเวลาเยอะขึ้นกว่าเดิมอีก และไม่ได้ โอ ที ด้วยนะครับ อะไรประมาณนั้นไม่ได้ค่าพิเศษ ไม่ได้ค่าเดินทางไม่ได้ค่าอะไรอีกนะครับกลายเป็นว่างานหนักกว่าเดิมอีกนะครับนั่นนั่นก็คือเป็นส่วนหนึ่งเนาะที่เราทำงานหนักขึ้น แล้วแล้วมีผลอะไรกับเรื่องของ Zero Trust หรือเรื่องของ วี พี เอ็น นะครับ คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออย่างนี้เลย ลองลองจินตนาการเนาะปกติอย่างเช่นตึกหนึ่งตึกเนี่ยเราอาจจะเป็นออฟฟิศหนึ่งออฟฟิศนะครับ network ก็เชื่อมต่อกันอยู่ในออฟฟิศแค่นั้นแหละนะครับ อย่างมากก็อาจจะมีพนักงานที่ออกไปตาม site หรือว่ามีสาขาอยู่ต่างจังหวัดบ้างหนึ่งสาขาสองสาขาในจำนวนที่นับได้แหละอาจจะสิบสาขาหรือเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่โลกยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันกลายเป็นว่า มันไม่ใช่แล้วหนึ่งสาขาสองสาขา แต่กลายเป็นว่าบริษัทหนึ่งบริษัทเนี่ยมีเป็นร้อยมีเป็นพันสาขา แต่ละสาขามีแค่พนักงานคนเดียว นั่นคืออะไรครับ คือ work from home แล้วนะครับ หนึ่งพัน กว่า connection ถ้าบริษัทใหญ่นะครับร้อยกว่า connection จากเดิมที่ไม่เคยมีเยอะขนาดนี้มาก่อน firewall เอาไม่อยู่แล้วนะครับ ตัวก่อนหน้านี้ วี พี เอ็น เอาไม่อยู่แล้ว หรืออะไรต่างๆนะครับ เข้ามา เป็นแค่หนึ่ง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 คนต่อหนึ่งหนึ่ง connection วิ่งวิ่งเข้ามาเต็มไปหมด แล้วเราจะบริหารจัดการเหล่านั้นยังไง ในเมื่อเดิมทีเราใช้แค่ วี พี เอ็น แล้วเราก็เล่นใคร วี พี เอ็น ผ่านก็ trust หมดนะครับ ไม่ได้เช็คอะไรเลยว่าเอยเครื่องปลอดภัยหรือเปล่า user ถูกต้องหรือเปล่า แล้วเขาเข้าไปแล้วเขาใช้ ต้อง access เซิร์ฟเวอร์ไหนต้อง access network ไหน เราไม่สามารถที่จะไปทำการซอยย่อย policy ต่างๆ เหล่านั้นให้ได้เลยนะครับกลายเป็นก็ต้องปล่อยไปหมด ซึ่งมันก็เกิดความไม่ปลอดภัยขึ้นในระบบ network ภายในของเรานั่นเองนะครับ โอเคนะครับนั่นนั่นอันนี้ก็จะเป็นภาพไดแกรมขึ้นมาให้เห็นภาพชัดขึ้นว่าพอเป็น remote user นะครับเชื่อมต่อเข้าไปผ่าน วี พี เอ็น นะครับเราเราเรียกว่าเป็น implicit trust เนอะถ้าเป็นเรื่องเรื่องของของภาษา network ใช่ไหมครับ ก็คือก็เนี่ยนะครับเราเรา trust หมดเลยถ้าใครที่อยู่หลัง network อยู่หลัง firewall เรานะครับ พอ วี พี เอ็น เข้าไปก็แน่นอนว่า วี พี เอ็น ผ่านปุ๊บก็คืออยู่หลัง firewall แล้วก็ trust หมด user คนนี้จะไป database จะไป server จะไป web app จะไป wireless network จะไปคุยกับเครื่องอื่นๆใน network ตามสบายนะครับ เพราะว่า วี พี เอ็น ก็ก็ก็มอบสิ่งนี้ให้นะครับ แต่ก่อนเราก็จะมีความสุขว่าโอ้มี วี พี เอ็น แล้วก็เหมือนอยู่บ้านก็ทำงานได้เหมือนอยู่ในออฟฟิศเหมือนเอาสายแลนจิ้มเข้าสวิตช์เลยทำนองนั้นมีความสุขทำงานได้อยู่ที่บ้านไม่ต่างกับทำงานอยู่ออฟฟิศแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่ใช่แล้วนะครับ เราไม่อยากให้เกิดแบบนั้นขึ้น เพราะว่ามันอันตรายเกินไปนะครับ แล้วโดยเฉพาะเนี่ยปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่า เอ่อมันไม่ใช่แค่เราเนอะที่รู้จัก วี พี เอ็น นะครับแฮกเกอร์ก็รู้จัก วี พี เอ็น กลุ่ม ransomware เลยโดยเฉพาะก็รู้จัก วี พี เอ็น นะครับ แล้วเขาก็รู้ว่าเนี่ยแหละมันมีช่องโหว่อยู่ เพราะว่า วี พี เอ็น มันไม่ secure มากพอ มันใช้แค่ username กับ password แล้วก็จบนะครับอ่ะ secret เนาะ secret เอ่อ pre-share key อะไรต่างๆ ที่เราตั้งเอาไว้ ถ้ามันหลุดไปปุ๊บ ไม่ว่าใครเครื่องไหน เครื่องจะปลอดภัยไม่ปลอดภัย สามารถเข้าไปสู่ใน network ได้เลย นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วทำให้มันเกิดการโจมตีนะครับ วี พี เอ็น เนี่ยทั่วโลกเต็มไปหมดเลย แล้วก็ใช้ ransomware นี่แหละเข้าไปแสดงให้เห็นว่าโดนโจมตีแล้วจริงๆนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยแฮกเกอร์ส่วนใหญ่เขาไม่เข้าไปแล้ววาง ransomware หรอกเลยทันทีจะบอกแบบนั้นนะครับ แต่เขาเข้าไปเพื่อขโมยบางอย่างแล้วทำอะไรบางอย่างแล้วจนสุดท้ายก่อนลานะครับ ก็เก็บตังค์กันอีกสักหนึ่งทีวางวาง ransomware ไป หรือแม้กระทั่งไอตัว Colonial Pipeline ที่ผมเคยคุยกับ techtalkthai เหมือนกันนะครับ ในเรื่องหัวข้อของ Cyber Resilience หรือ Cyber Resiliency นะครับ ไป search ดูใน techtalkthai เนาะก็จะเป็นหัวข้อที่น่าสนใจอีกหัวข้อหนึ่งที่ว่า เราต้องทำระบบ ไอ ที ของเราให้พร้อมยังไงเนาะเพื่อที่จะรับมือว่าถ้าเราโดนโจมตีเราจะต้องกลับมาให้ไวที่สุดนะครับ กลับมาแบบปลอดภัยด้วยไม่ใช่กลับมาแล้วโดนซ้ำๆซากๆประมาณนั้นนะครับ ก็ไปลอง search ดูนะครับในส่วนของ techtalkthai ย้อนหลังได้นะครับ แต่เรากลับมาที่หัวข้อ วี พี เอ็น เราก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมมีพูดแล้วแหละมันเป็น challenge หรือมันเป็นปัญหาเป็น issue ที่ที่เอ่อ ไอ ที ที่เราจะต้องเจอเลยนะครับ พอเราทำ วี พี เอ็น เราต้องเจอปัญหาเหล่านี้แน่ๆนะครับ มันมีอะไรบ้างเนาะ challenge แรกๆนะครับ เรื่องของ implicit trust ที่เมื่อกี้ผมแจ้งแหละนะครับ พอ วี พี เอ็น เข้าไปได้ปุ๊บนะครับ เรามีตัวเลือกแค่ สอง อย่าง คือ allow all หรือ block all ไม่มีอย่างอื่นแล้วนะครับ ถ้าเข้าได้เราเรา allow อยู่ก็หมายความว่าเขาสามารถ broad access หรือหรือสามารถที่จะเชื่อมต่อไปได้ทุกอย่างทุกที่ที่อยู่ภายใน network ที่เราทำ rule V P N นั้นไว้นะครับก็จะไปไหนก็ได้ในนั้น port policy อะไรต่างๆ ที่เราทำให้นะครับไม่สามารถจะแบ่งยิบย่อยซอยย่อยว่าเข้ามาแล้วใช้ได้แค่แอปพลิเคชันบางแอปพลิเคชันเท่านั้นไม่สามารถทำได้นะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับมันชัดเจนอยู่แล้วก็คือมันง่ายมากๆเลยที่เขาจะไปไหนก็ได้ภายใน network หลังจากที่เขา V P N เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่สองเลยนี่ก็คือเรื่องของการที่ device compliance นะครับหรือการที่จะ ตรวจสอบอุปกรณ์ที่เอามาเชื่อมต่อ V P N นะครับ ไม่มีนะครับ ในโลกของ V P N ไม่มีการตรวจสอบว่าเอ้ยอุปกรณ์ที่มาเชื่อมต่อมันใช่อุปกรณ์ที่เราไว้ใจหรือเปล่า มันมีสุขภาพนะครับหรือแบบมีมีมีการติดตั้งตัว endpoint security ไว้ไหม endpoint security ทำงานปกติดีไหมนะครับพวกนี้ไม่มีการเช็คนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือเนี่ยแหละมันก็คือเป็นช่องโหว่ของ V P N ที่ทำให้แฮกเกอร์สามารถใช้เครื่องที่มันไม่ปลอดภัยเนี่ยเข้ามาล็อกอินนะครับย้อนย้อนภาพกลับไปเนาะแฮกเกอร์ใช้เครื่องที่ไม่ปลอดภัยมาล็อกอิน V P N เพื่อที่จะเข้าไปในระบบของเรานั่นเองนะครับยังจะยังมีข้ออื่นๆอีกนะครับเรื่องของ backhauling นะครับเรื่องของการเชื่อมต่อ network mass เอ่อ mesh network Wi-Fi ต่างๆนะครับแอปเอ่อ traffic ต่างๆ ที่วิ่งในเอ่อวิ่งระหว่างข้างนอกเข้าไปข้างในข้างในออกมาข้างนอกต่างๆ ผ่าน gateway ต่างๆของ V P N เนี่ยมันมันไม่มีประสิทธิภาพมากพอนะครับมันทำงานไม่ได้ดี ไม่สามารถที่จะสับ traffic ให้ถูกช่องถูกทางได้นะครับเพราะ V P N ก็คืออย่างที่บอกแหละมันก็ implicit ปล่อยยาวนะครับประมาณนั้นนะครับ lack of visibility เราก็ไม่เห็นด้วยนะครับ log ต่างๆที่เราอยากรู้ล่ะนะครับ เช่น bandwidth ล่ะ user ล่ะ เข้าไปทำอะไรบ้าง ไปใช้งานอะไรบ้าง ใช้แอปพลิเคชันอะไรบ้างนะครับ มีสถานะปัจจุบันเป็นยังไงเนาะ เราเห็นอยู่อย่าง เราเห็นอยู่อย่างเดียวแหละ V P N connect กับไม่ connect แต่เราอยากจะเห็นอย่างอื่นไหมนะครับ V P N ไม่สามารถให้ข้อมูลเหล่านั้นได้ นะครับ แล้ว พอมันเป็นเรื่องของ V P N เนี่ยนะครับ การ deploy การ enroll user การทำเรื่องของแอป เรื่องของอะไรต่างๆ ก็ วุ่นวายแล้วก็ต้องทำอยู่ตลอดเวลา ถ้าเกิดมีคนใหม่ user ใหม่เข้ามาก็ต้องมานั่งสร้าง user V P N ใหม่หรือเปล่า จะต้องมาทำ policy เพิ่มเติมหรือเปล่า มีแอปใหม่ต้องมาทำอะไรบ้างครับมันก็ยุ่งยุ่งยากวุ่นวายในการทำ V P N rules หรือ policy ต่างนั้นต่างๆ เหล่านั้น นะครับ แล้วก็ มันก็ทำให้ user เหนื่อยเนาะเหนื่อยกับการใช้งานรู้สึกวุ่นวาย ไม่อยากใช้ V P N เลยทำไมต้องบังคับใช้ V P N ขอ Remote Desktop ละกันนะเอ่อ ไอ ที ก็ต้องยอมเนื่องจากคนที่มาขอเนี่ยเป็นระดับผู้บริหารใหญ่โตเราก็ห้ามเขาไม่ได้ รู้ทั้งรู้ว่าไม่ปลอดภัยก็ต้องปล่อยเขาสุดท้าย พอโดนโจมตีขึ้นมา ใครต้องรับผิดชอบ กลายเป็นไอทีรับผิดชอบอยู่ดีนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเนาะเราก็ควรที่จะไป ดูในโซลูชันที่มันดีขึ้นเหมาะสมขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคเอ่อถ้าไป Google หาโซลูชันที่เป็นโซลูชันที่เอามาทดแทนหรือเป็นตัวแทนของตัว วี พี เอ็น เนี่ยก็จะเจอนะครับว่าเป็นเรื่องของตัว ซี ที เอ็น เอ หรือ แซด ที เอ็น เอ นะครับผมก็ Zero Trust Network Access นั่นเอง มันคืออะไรล่ะนะครับนะครับ ก็ แน่นอนอย่างแรกเลยมันมาเพื่อแทนแหละนะครับ ไม่ไม่ใช่โซลูชันที่จะมาเทียบเคียงหรือเอามาเพื่อที่จะใช้ก็ดีไม่ใช้ก็ดีแต่ผมมองว่ามันมาแทนเลยเกิดมาเพื่อแทนแล้วนะครับ อย่างแรกเนาะมันเอามาช่วยสำหรับการบริหารจัดการ Remote Worker หรือคนที่ทำงานตามบ้านนั่นเองนะครับไม่ได้แค่ช่วยบริหารจัดการนะครับ แต่มันทำให้ง่ายขึ้นชีวิตของ ไอ ที ก็จะง่ายขึ้นในการบริหารจัดการต่างๆ มีความปลอดภัยมากขึ้น เราสามารถลงไปเล่นในระดับ ที่เรียกว่าแอปพลิเคชันได้ ระดับเรื่องของ traffic ต่างๆ เราสามารถบริหารจัดการได้นะครับ เรามีความปลอดภัยมากขึ้นในการที่จะป้องกันพวกภัยคุกคามต่างๆ รวมถึงการหยุดยั้ง ransomware ด้วยนะครับ การที่เขาจะเข้ามาในระบบเราแล้วมาทำอะไรต่างๆ หรือวาง ransomware มันจะไม่สามารถทำได้ง่ายๆอีกต่อไป ถ้าเราทำ policy ไว้นะครับ เกี่ยวกับ Zero Trust Network Micro Segment Application สามารถซอยย่อยยิบย่อยต่างๆ ได้แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่า allow all หมด เราก็ remove implicit trust พวกนั้นออกไป แล้วก็อนุญาตให้ใช้งานได้เฉพาะที่มีสิทธิ์ใช้งานอะไรทำนองนั้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มแอป เพิ่ม user ได้อย่างง่ายๆนะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันต่อในสไลด์ถัดๆไปเนาะ นะครับ โอเค เราต้องมาดูกันก่อนนะครับ ในคำว่าแอปพลิเคชันที่ Zero Trust Network เนี่ยสามารถ control ได้นะครับ และก็มีที่ control ไม่ได้นะครับ ก็ต้องดูก่อนเนาะถ้าเป็นแอปพวกนี้เขาเรียกว่าแอปที่เรา host หรือ System ที่เรา host เองเนี่ย Zero Trust Network มาตอบโจทย์ตรงนี้ให้เราแล้วนะครับ ก็คือเช่น VMware Remote Desktop เอ่อ Terminal Server นะครับ Secure Shell Jira หรืออื่นๆเนาะที่เป็นระบบที่เราใช้กันภายในหรือแม้กระทั่งพวกเอ่อทีม Dev ที่ต้องมีการ ทำเอ่อ development ทำอะไรต่างๆ พวกนี้ source code test environment เราก็จะสามารถใช้ Zero Trust มาครอบในสิ่งตรงนั้นได้นะครับแต่สิ่งที่เรา control ไม่ได้เนาะก็จะเป็นพวก cloud based application นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ต้องไปใช้ ซี เอ เอส ดี หรือไปใช้ Web Gateway Web Control เหล่านั้นเนาะมาดูเป็นภาพตรงนี้แล้วกันนะครับ ให้เห็นภาพชัดเจนแบบสรุปเลยนะครับ เราจะใช้ แซด ที เอ็น เอ ที่ไหนเนาะ แซด ที เอ็น เอ ก็ ใช้กับ อะไรที่เรา host เองนั่นแหละนะครับ เราก็สามารถวาง gateway ได้นะครับ แต่ไอ้พวก Azure Amazon พวกนี้ Google Cloud อันนี้เราสามารถใช้ แซด ที เอ็น เอ ได้เนอะเพราะว่ามันเป็น host ที่เราเรา control ของเราทั้งทั้ง host ประมาณนั้นนะครับ ทั้ง environment แต่ถ้าเป็นเอ่อ Office สามหกห้า เราไปใช้แค่ mail hosting ของเขา หรือมันเป็นมันเป็น software as a service เป็น platform as a service พวกนั้นนะอาจจะต้องเป็น ในส่วนของ ซี เอ เอส บี มาช่วยดูแลให้นะครับ แล้วถ้าเป็นการออกเว็บก็จะต้องเป็น web gateway YouTube Twitter นะครับ Facebook ต่างๆ นั่นเองนะครับ หรือ Public Internet ทั้งหมดนะครับ นี่ก็แบ่งให้เห็นภาพชัดเจนว่า แซด ที เอ็น เอ ตอบโจทย์ในส่วนของตรงนี้นะครับ หก ข้อผมประกาศในชื่อหัวข้อมานะครับว่าเอ้ยอะไรล่ะที่เราทำให้เราจะต้องมามองหานะครับ แซด ที เอ็น เอ อะไรคือข้อดีของมันนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ก็ที่พูดย้ำอยู่เสมอเนอะว่ามันมาลบล้างสิ่งที่เป็นช่องโหว่ของ วี พี เอ็น เลยก็คือเรื่องของ implicit trust นะครับ แซด ที เอ็น เอ จะไม่ไม่มี implicit trust แล้วก็คือตรงตามชื่อมันเลยก็คือไม่ไว้ใจใครเลยนะครับ จะไว้ใจก็ต่อเมื่อต้องทำให้น่าไว้ใจก่อนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็น user จะเป็น device จะเป็น application จะถูกการเช็คทั้งหมดนะครับ เช็คเช็คอย่างละเอียดทำให้การเข้าถึงข้อมูลต่างๆเนี่ยเป็นไปแบบปลอดภัยนะครับ device health นะครับ มีการเช็คนะครับ มีการตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอนะครับ ถ้าอุปกรณ์ที่เอามาเชื่อมต่อ มีไม่ผ่าน compliance ไม่ผ่านเงื่อนไขของเรา ก็จะไม่สามารถเชื่อมต่อเข้าไปได้อีก ซึ่งมันแตกต่างกับ วี พี เอ็น ที่มันเขาไม่เช็คนะครับเอ่อ work anywhere ทำได้เหมือนเดิมนะครับ จะทำงานที่ไหนก็ได้ จะอยู่ใน network หรือจะอยู่นอก network แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือ แม้คุณจะอยู่ใน network แซด ที เอ็น เอ ก็ยังสามารถที่จะลง policy เช่นบังคับว่าคุณเข้าเอ่อ service ไหนได้ใช้ตรงไหนได้บ้างเนี่ย มันก็ยังบังคับใช้งานได้อยู่ นั่นคือข้อดีของมันที่แตกต่างกับ วี พี เอ็น นั่นเองนะครับ ข้อ สี่ เนี่ยก็คือการเชื่อมต่อเป็นแบบ transparent ไม่มีความวุ่นวายหรือสลับซับซ้อนให้ user จะต้องมา อ่าจะต่อยังไงจะต้องลงอะไรยังไงทำอะไรบ้างนะครับ มันง่ายๆ easy easy เลยบนตัว Zero Trust นะครับ แล้วข้อ ห้า นี่ก็สำคัญสำหรับเราชาว ไอ ที นะครับ ที่เราต้องการเห็น report เราต้องการเห็นหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ตอนนี้แหละเราต้องการเห็นมันแล้วนะครับเอ่อเช่นการเข้าถึงแอป เขาเข้าถึงแอปไหนบ้าง ตอนไหนบ้าง เวลาไหนบ้างนะครับ status ปัจจุบันเป็นยังไง มีการใช้bandwidth เท่าไหร่ license ของเราเป็นยังไง พวกนี้สามารถดูและเห็นได้หมดผ่านหน้า Management นั่นเองนะครับ แล้วก็ easier administration เนี่ยการบริหารจัดการทุกอย่างผ่านจุดศูนย์กลางนะครับ ใช้งานง่าย ใช้งาน lean leaner cleaner solution เนอะแปลเป็นไทยว่าก็ก็คือมันใช้งานง่ายแบบไม่ไม่มีอะไรสลับซับซ้อนนะ lean lean นะครับ แล้วก็เมนูต่างๆ ดูสะอาดสะอ้านใช้งานง่าย ไม่มีเมนูเยอะแยะมากมายอะไรอย่างนั้นนะครับ แล้วก็สามารถทำให้ใช้งานได้อย่างรวดเร็วว่องไวมากเลยนะครับ นั่นคือ หก หัวข้อที่เป็นข้อดีในการใช้ Zero Trust แต่ผมยังไม่ได้จบแค่นั้นเนอะเรายังมีอย่างอื่นๆอีกที่เราจะมาคุยกันเนอะว่า อ่าเราเห็นหก หก หก advantage และหกข้อดีของการใช้ Zero Trust ได้แล้วครับ Zero Trust ก็สามารถที่จะดูแลบริหารจัดการทั้ง User ทั้ง Data ทั้ง Device ทั้ง Application รวมถึง Workload ต่างๆนะครับ แล้วก็ Network ให้ปลอดภัยได้นะครับ ซึ่งก็เป็นการจัดการเรื่องของ Resource ต่างๆ เรื่องของ Network Traffic ต่างๆ นั่นเองนะครับ เราไม่ไว้ใจใครเลยนะครับ เราต้อง Verify ทุกอย่างนะครับ การ Verify ทุกอย่างคือ Verify อะไรบ้าง User นะครับ User ต้องถูกต้องเนอะและก็ต้องทำ multi factor authent ก่อน อะไรทำนองนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆคุณจะเอาคอมพิวเตอร์เครื่องที่สามารถล็อกอินเอ่อได้มาล็อกอินได้เลย คุณต้อง verify ผ่านมือถือด้วยทำ เอ็ม เอฟ เอ นะครับ หลังจากนั้นคุณเข้า วี พี เอ็น เออไม่ใช่เข้า ZTNA login แล้วเนี่ยมันไม่จบแค่นั้นนะครับ เรายัง validate device ว่า device นี้เป็น device ที่เรา trust หรือเปล่า ใช่อุปกรณ์ที่อนุญาตให้ใช้ในการเชื่อมต่อ ZTNA หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่คุณก็ไปต่อไม่ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่ามีแค่อย่างใดอย่างหนึ่งจะสามารถเข้าถึงระบบภายในของเราได้อีกต่อไปนะครับ แล้วในระดับขั้นตอนที่ สาม มันไม่จบเพียงแค่นั้น คุณเข้าได้ก็ไม่ใช่ว่าคุณเข้าไปแล้วคุณจะไปได้ทุกที่ คุณเข้าไปได้ถึงแค่สิ่งที่เราอนุญาตให้คุณเข้าถึงเท่านั้น เช่น ไปได้แค่ Database นะ ไปได้แค่เซิร์ฟเวอร์หรือไปแค่เว็บแอปตัวนี้เท่านั้นนะนะครับ ห้ามเข้าไปในโซนอื่นอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ปลอดภัยนั่นเอง ซึ่งจริงๆมันก็จะมีคำโบราณอยู่คำหนึ่งแหละนะครับ trust is earned นะครับ not given แปลว่าอะไร แปลว่าการที่จะทำให้เราไว้ใจ มันไม่ใช่แค่ว่าอยู่ๆคุณก็จะมาไว้ใจ แต่คุณต้องทำให้เราไว้ใจ คุณต้อง take time กับมัน คุณต้องแสดงให้เห็นว่าคุณปลอดภัยจริง ๆ ก่อน เราจะไม่สามารถยกอยู่ๆก็ยกความไว้ใจไปให้คุณได้เลยนั่นเองนะครับ ประมาณนั้นนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือแม้กระทั่งเอ่อ ยู เอส นะครับหรือสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็ตั้งให้การทำ ZTNA เนี่ยถือว่าเป็นเอ่อ mandatory นะครับหรือว่าเป็น minimum requirement หรือเปล่าที่เราจะเรียกเป็นภาษาไทยว่าอะไรดีนะครับ mandatory นะครับว่าจำเป็นจะต้องมีนะครับห้ามขาดไม่ได้เลยโซลูชันนี้จำเป็นจะต้องมีในองค์กรประมาณนั้นนะครับ นี่ก็เป็นที่น่าสนใจว่าเราก็น่าจะตามเขาได้เหมือนกันเนอะว่าตัว ZTNA เนี่ยมันมีเหตุผลที่เราควรจะใช้แล้วแหละนะครับโอเค พอมาดูในภาพนี้นะครับ ผมจะแสดงให้เห็นเรื่องของ flow ของการทำงานบ้างเนอะว่าอ่ะพอ ZTNA เข้าไปอยู่ในองค์กรของเราแล้วเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในภาพนี้ก็จะมีในเรื่องของ remote worker นะครับ remote user อยู่ข้างนอก network อยู่บ้านนะครับอองค์กรของเราก็มีทั้งแอป มีทั้ง Data มีทั้ง Server มีทั้ง Network แล้วก็เครื่องอื่นๆนะครับ อยู่หลัง Firewall นะครับ มีการใช้งาน Cloud มีการใช้ Amazon ใช้ Azure อยู่ทั่วไปนะครับ เมื่อ User นะครับทำการล็อกอินนะครับ เพื่อจะเข้าใช้งาน Network นะครับ Zero Trust Network ก็จะสามารถ วิ่งเข้าไปตาม Traffic หรือ Network ที่เราตั้งเงื่อนไขเอาไว้ให้ User คนคนนี้สามารถไปถึงได้ จะเห็นว่าเขาล็อกอินเสร็จแล้วเขาเขียวจริงนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเขาเขียวเพื่อที่จะไปเข้าอื่นๆได้เขาเขียวเพื่อที่จะเข้าถึงได้แค่ Database เท่านั้น ไม่ใช่ว่าจะไปไหนก็ได้นะครับ เช่นกันเขาสามารถไปถึงได้แค่ Amazon เท่านั้น ไม่ใช่ Azure ด้วยนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้นนะครับ ว่าเรา control เขาอยู่ เราบังคับเขาได้นะครับ แล้วมันปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะครับ เช่นกันถ้าเครื่องของเขานะครับ ถูก compromise ถูก hack ถูกโจมตี หรือมีสถานะที่ไม่น่าไว้วางใจ นะครับ Zero Trust ไม่ยอมครับ ไม่ยอมให้ไปไหนเลย ก็ขังเอาไว้อยู่อย่างนั้นแหละนะครับ จะเข้า database เหรอ no นะครับ ไปไม่ได้ จะไป cloud service เหรอ no ไปไม่ได้นะครับ เราบล็อกไว้หมดนะครับ เราเราก็จัดการขังเขาไว้เรียบร้อยทำให้เขาไปไหนต่อไม่ได้ มันก็ปลอดภัยกับเรานั่นเองนะครับ นี่เป็นตัวอย่างง่ายๆที่ทำให้เราเห็นว่าโอเค Zero Trust เข้ามาเนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้เลย ซึ่ง วี พี เอ็น ทำตรงนี้ไม่ได้นั่นเองนะครับ แล้ว หลักการทำงานของมันจริงๆ มันทำงานยังไงนะครับ มาดูในไดอะแกรมที่เป็นของ Zero Trust จริงๆก่อนเนอะก็ เราก็จะมีตัว Management นะครับ เรามีแบ่งไปด้วย สาม ส่วนนะครับ ส่วนที่ หนึ่ง คือส่วนของการทำ Management ซึ่ง Zero Trust การทำ Management เนี่ยอยู่บน Cloud นะครับ ในของ Sophos นะครับ พออยู่บน Cloud ข้อดีก็คือไม่ว่า User จะอยู่ที่ไหน ระบบของคุณอยู่ที่ไหน เราสามารถเชื่อมต่อกับ Sophos Cloud ได้ทุกที่นะครับทำให้เราบริหารจัดการต่างๆได้ง่ายนะครับ ส่วนที่ สอง ก็คือตัวที่เรียกว่าตัว Agent นะครับ แซด ที เอ็น เอ Agent นะครับ ก็ต้องถูกติดตั้งลงไปที่เครื่องต่างๆ เหล่านั้น ซึ่ง ข้อดีของ Sophos เนอะ คือเราใช้ Agent ตัวเดียวกันกับ Endpoint นะครับสำหรับลูกค้าถ้าเป็นลูกค้า Sophos อยู่แล้วมี Endpoint Sophos อยู่แล้ว เราไม่ต้อง deploy อะไรใหม่เลยนะครับ ใช้ Agent ตัวเดียวกันสามารถ enable Zero Trust ขึ้นมาใช้งานได้แบบง่ายๆเลยนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ลูกค้า Sophos ก็ไม่ได้ deploy ยากอะไรนะครับ deploy agent Sophos ไปในอนาคตสามารถที่จะเพิ่มเติม security ต่างๆ เพิ่มเข้าไปได้ด้วยนะครับ ข้อดีของการใช้ single agent ก็คือไม่ต้องมีหลาย ๆ agent ให้มา manage บนเครื่องให้ปวดหัวนั่นเองนะครับ ตัวที่ สาม คือตัว gateway นะครับ gateway ก็คือตัวที่จะมาคอยกรองเหมือนเหมือน firewall เรานั่นแหละนะครับ คอยกรอง traffic คอย verify ต่างๆนะครับ แต่มันไม่ได้integrate ไปกับตัว firewall เนอะมันเป็น separate ออกมานะครับ เป็นระบบแยกเพื่อที่จะคัดกรองนะครับ ให้คนที่เหมาะสมเท่านั้นถึงจะเข้าไปได้และเข้าไปในโซนที่เรากำหนดเท่านั้นนั่นเองนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ พอไม่ผ่านนะครับ gateway ก็จะไม่ยอมให้ทะลุเข้าไป นะครับ ในส่วนอันนั้นในส่วนของ ไอ ที ในส่วนของ User ล่ะนะครับ User Experience นะครับ ก็ transparent จริงๆ ก็เหมือนกับเรา login คล้ายๆ กับเราใช้ วี พี เอ็น หรือหรือจริงๆ มองว่าไม่ใช่ วี พี เอ็น ยังได้เลย มองว่าเหมือนเรา login เข้าระบบระบบหนึ่งที่ต้องผ่านเว็บเบราว์เซอร์ก็ยังได้นะครับ เราจะเข้าอีเมลเราก็ต้องใส่ username password เราจะเข้าเว็บอื่นๆเราก็ต้องใส่ username password คล้ายๆกันครับ ก็เปิด login login username password เสร็จปุ๊บนะครับ มีการทำ เอ็ม เอฟ เอ เนอะ multi factor authent ก็รับโค้ดผ่านมือถือแล้วกดตกลงผ่านมือถือเรียบร้อยนะครับ access ได้ก็เข้าถึงแอปพลิเคชันที่คุณได้รับ policy มาแล้วนั่นเองนะครับโอเคนะครับ ในส่วนของ visibility นะครับ อย่างที่บอกว่าถ้าเป็น วี พี เอ็น เราก็คงเห็นอะไรไม่ได้มากนะนะครับ แต่พอเป็น ซี ที เอ็น เอ นะครับแอปพลิเคชันก็มานะครับ เห็นหมดแหละ เข้าไปใช้แอปพลิเคชันอะไรทำอะไรบ้าง log ต่างๆ มีพร้อมนะครับ status ของเขานะครับ ใช้ bandwidth แค่ไหน Data Transfer เนอะเข้าออกยังไงต่างๆนะครับ มีการใช้เอ่อมี user ไหนที่ใช้ login เข้ามาบ้างทำอะไรบ้าง เราจะเห็นพวกนี้แบบละเอียดขึ้น ชัดขึ้น report ก็ดูดีขึ้นนั่นเองนะครับ เรื่องของการ manage ล่ะ ก็ง่ายๆนะครับ อยู่บนหน้า management เดียวเลยนะครับ Sophos Central Admin นะครับ ถ้าเป็นลูกค้า Sophos อยู่แล้ว หรือรู้จัก Sophos อยู่แล้วจะบอกจะจะจะเข้าใจดีนะว่า Sophos Central เนี่ยถือว่าเป็น Management Console ที่สามารถครอบคลุมทุก Product ของ Sophos ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเดิมมี Product อื่นอยู่แล้ว อยากใช้ Zero Trust ก็สามารถใช้งานต่อได้เลยบนคอนโซลเดียวกัน ลูกค้าใหม่มาก็ไม่ต้องตกใจถ้าจะเจอ Product เยอะเต็มไปหมดในในหน้าคอนโซลนะครับสำหรับช่วง Trial ก็เพราะว่าเราสามารถ control ได้ทุก Product นั่นเองนะครับแล้วมันก็ manage ง่ายๆนะครับ หน้าจออย่างที่บอกแหละทั้ง clean และ lean นะครับ ก็สามารถเข้ามาใช้งานตรงนี้ได้ต่างๆนั่นเองนะครับ แล้วก็เอ่อตรงนี้เป็นข้อแนะนำเนอะ what to look for นะครับ เราเราควรจะมองหาเอ่อ solution แซด ที เอ็น เอ เนี่ยในในแบบไหนมองหามันยังไงนะครับว่า แซด ที เอ็น เอ ที่ดีควรจะมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยที่คนเริ่มเข้าไปสู่เรื่องของ แซด ที เอ็น เอ เนี่ยจะมีการพูดถึงเยอะมากก็คือเรื่องของ Management Console นะครับที่เอ่อถ้าถ้าเป็น Management Console ในบาง solution เนี่ยต้องเป็น on premise นะครับแล้วเอ่ออาจจะไม่ใช่ on premise อาจจะอยู่บน cloud แต่ก็ต้องการเชื่อมต่อการติดตั้งก็ลำบากนะครับ มีหลายคอนโซล มีหลาย agent ที่จะต้องติดตั้งใช้งาน แล้วก็เรื่องของ license ที่วุ่นวายนะครับ นี่เป็น top ทรีเนอะที่ที่มีคนพูดถึงกันนะครับ ว่ารู้สึกยุ่งยากกับการเข้ามาที่เป็นตัว แซด ที เอ็น เอ นะครับ แต่พอมามองในมุมมองของของเราบ้างของเราที่เป็น Sophos นะครับ โดยเฉพาะ Sophos ลูกค้าเดิมของ Sophos เนี่ย Cloud Management เดิมนะครับ คุณไม่ต้องไปเพิ่ม Management อะไรเพิ่มเติมแล้ว คุณมี Mobile คุณมีอีเมล คุณมี Endpoint คุณมี Firewall คุณสามารถมี ZTNA อยู่ในคอนโซลเดียวกันได้ด้วยนะครับ Single Agent นะครับ คุณมี Endpoint อยู่แล้ว Intercept X Advanced นะครับ ไปต่อได้เลย Intercept X Advanced สามารถเพิ่มฟีเจอร์ ZTNA เข้าไปด้วยอยู่ในนั้นได้นะครับ แล้วก็เรื่องของ licensing ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ในการใช้งานนั่นเอง โอเคนะครับ แล้วมันไม่ได้จบเพียงแค่เรา เอ่อ ตอบโจทย์ในเรื่องของการที่เป็น Single Console Management นะครับ Single Agent นะครับ รองรับลูกค้าไม่ว่าจะเป็น On-Prem หรือบน Cloud นะครับ ที่ต้องการให้เราช่วยไป ป้องกันให้นะครับ ไม่ใช่แค่เพียง Licensing เท่านั้น แต่เรายังมี Synchronized Security อีกนะครับทำงานร่วมกันกับ Endpoint เนอะเราเช็คได้ว่า status ของ Endpoint ดีไหม ปลอดภัยไหมนะครับ ควรไหมกับการจะเชื่อมต่อเข้าไปในระบบ Network เหล่านั้นนะครับ ก็สามารถที่จะช่วยทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ ถึงหน้าสุดท้ายของในเรื่องของ ZTNA แล้วจะเห็นว่าเนื้อหาผมไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ผมว่าวันนี้น่าจะทำให้เข้าใจได้มากขึ้นนะว่าในเรื่องของตัว ZTNA เนี่ยไม่ได้ไกลตัวเราแล้วนะครับ แล้วผมมองว่าการ work from home เนี่ยคงอยู่กับเราตลอดไปแล้วแหละนะครับ การที่เราจะต้องเตรียมระบบต่างๆ เพื่อให้พร้อมเนี่ย กับการบริหารจัดการจริงไม่ใช่แค่บริหารจัดการพนักงานเราเนอะคนอื่นที่จะเข้ามาถึงระบบเราเราอาจจะใช้ ZTNA ได้มีประโยชน์กว่า วี พี เอ็น ด้วยซ้ำนะครับ ก็ก็จะทำให้ได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ผมหวังไว้อย่างนั้น แล้วก็ถ้าต้องการศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อกับทีมงานนะครับ ตัวแทนจำหน่ายของ Sophos ที่อยู่ทั่วประเทศนะครับ ได้เลยนะครับ ทุกทุกทีมพร้อมที่จะให้บริการนั่นเองนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมเห็นว่ามีคำถามเข้ามาบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาต คุณสุธี list คำถามขึ้นมาไหมครับ